สะใจไปเลย หนังจี้แล้วก็มาต้ม พูดนะ ดึงดึงดึงเลย นี่ครับหนัง ดึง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 ขึ้นมาเลย อืมเบิ่งผมสิซิมหนัง ก่อนครับ ฮ้อนเด้นี่ เดี๋ยว โอ้ไหวบ่น้อ โอ้พี่บ่ไหว สวัสดีครับ มื้อนี้ผมจะมาเฮ็ดคลิป อืมแกงขี้เหล็กครับ ใส่ ใส่หนัง บ่รู้ว่าหนังวัวหรือหนังควาย แต่ว่าต้มมาแล้ว ผมต้มขี้เหล็กแล้วก็ต้มเนื้อมาแล้วเอ้ยต้มหนัง นี่ครับมันมันเปื่อยแล้วต้มมา จะมีซอย ชิ้นเล็กๆอยู่ ให้มันตอนน้อยๆแบบ ถ้าคนบ่มักตอนใหญ่ ถ้าผมนี่ใส่ตอนใหญ่เลยแหละ แต่ว่า เดี๋ยวซอยตอนน้อยๆเพราะกินพอดีคำครับ ขี้เหล็ก ผมต้มแล้ว สองน้ำจืดแล้วครับ ซิมมึงแล้ว ต้มแล้วผมก็ปั้น ได้ซ้ำนี่แหละแต่ว่าได้หลายเลยเนี่ยซ้ำนี่ ค่อยมึงครับ เดี๋ยวผมซอยซอยหนังก่อนเป็น ซอยหนังที่ผมต้มไปก่อน ผมซอยไปแล้วหน่อยนึง แล้วก็ กึดๆเลยครับหนัง มันเด้ง หนังเด้งๆเลย ครับซอยหนังก่อนแป๊บนึง ครับขั้นตอนต่อไปก็จะ ล้างหม้อสะอาดมาแล้วก็เอาขี้เหล็กใส่เลยครับ นี่ขี้เหล็กต้มมาแล้ว นี่ครับบ่แม่นหน่อยเด้นี่ก้อน เดี๋ยวผมใส่ น้ำยานางครับ น้ำยานาง ปั้นไว้แล้วก็ใส่ถุงไว้ครับ ครับใส่น้ำยานางไป ได้หลายครับ ใส่ไปเลย นะครับเพราะมีเครื่องปั่นแล้วก็เปลือกปั่นน้ำยานางหรือว่าตำก็ได้แล้วก็ ใส่ตู้เย็นไว้ นะครับ นี่หนัง หนังที่ผมซอยเมื่อกี้นี่ ใส่เลยครับ แกงพร้อมกันเลย ฮ้อนน้ำก็ น้ำก็ลดลงพอดีกับสุกพอดีแล้วครับ หนัง หนังสะใจเลย แกงขี้เหล็กใส่หนังครับ ต่อไปก็ใส่พวก เครื่องครับ อุ้ยนี่ชิ้นหนึ่งใส่ลงไป ตะไคร้ครับ ไข่ทุบครับ ไข่ทุบลงไปเลย ต่อไปหอมแดงครับ หอมแดงซี่หาหัวครับ สามสี่ อันนี้มันแตกออกมันกรีดมัน หวานหาหัวครับใส่เข้าไป ต่อไปก็ใส่ ใส่พริกครับอันนี้เป็นพริกดิบ มือเก็บมาเนี่ยใส่เป็นลูกโดดเลย นะครับลูกโดด ลูกโดดประมาณสี่ห้าเม็ด ถ้าผู้ใดมักเผ็ดก็กินลูกโดดได้เลย ใส่ไป นี่ พริกสุกครับพริกสุกกะจิ นี่ครับไปทุบใส่ครับอันนี้ไม่ได้ตำครับไม่ต้องตำ ไม่ต้องตำพริก ไปทุบใส่ ลูกโดด โดดกับเผ็ดแล้วครับแล้วทุบใส่ยักสี่ห้าเม็ด แกงขี้เหล็กอย่าเผ็ดหลายครับเพราะแกงขี้เหล็กแกงหน่อไม้เนี่ยมันต้องสดน้ำ ประมาณห้าเม็ดครับใส่ลงไป ใบ กูดใส่หน่อยนึงความหอมมัน จากใบสองใบ ขีกใส่จังซี่แหละครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะ นี่ครับขาดบ่ได้คือน้ำปลาแดกครับ ปลาแดกก่อน น้ำปลาร้า ครับน้ำปลาร้า นี่ทัพพีหนึ่ง หนึ่งทัพพีละ สองทัพพี จากเข้มข้นครับใส่สามทัพพีครับ แซ่บรับรอง นัว ต่อไปผงชูรสครับ ชูรสใส่เลย ครับผงชูรส น้ำปลานิดหน่อยครับ ใส่เกลือสักหน่อยครับ พอครับ ก็อย่าไปตั้งไฟครับทีนี้ นี่ครับ มันก็หมอมาตั้งได้แบบ ประมาณ สิบนาทีแล้วครับน้ำเดือดแล้ว นี่ เบื้องหนัง น้ำเริ่มแห้งพอดีเลย ก้อนหนึ่งบ่แม่นได้หลายเอ้ยบ่แม่นได้หน่อยเนี่ยได้หลาย ตักอันนี้เบิ่ง เบิ่งหนังมันดิล่ะ ต่อไปมันก็ใส่ นี่ครับ สิมีผักขา แล้วก็ผักอีตูครับอยู่ข้างล่าง ใส่ตอนนี้แหละครับใส่เลยผักขาผักอีตู หอมเข้าไปอีกวันนี้ อืมผักอีตู ผักอีตูลาวบ้านเราแหละครับ ใส่เข้าไป โอ้ กลิ่นมาหอม บักคักเลย อืม เร่งไฟน้ำเดือดแล้ว เบิ่งติล่ะ อืมครับ อืม หอมมาก ใส่ ผักสองผักนี่เข้าไปแฮ่ง หอมเตะดังเลยกิน แซ่บแน่นอนผมว่าแซ่บสุดยอดแซ่บสอยอแซ่บสุดยอดนะครับ เบิ่ง เบิ่งโลดน้ำเดือด จักหน่อยก็สิปิดแก๊สแล้ว แซ่บแล้ว ไฟอ่อนเบิ่งผมสิตักหนังให้เบิ่ง เต็มเต็มครับพี่ เบิ่งให้สะใจไปเลย หนังจี้แล้วก็มาต้ม พู้นน่ะ อื้อหือเด้งดึงๆเลย สิซิมอีกก่อนครับใส่ผักเข้าไป กินสิหอมกว่าเก่า บ่ปรุงหยังหลายครับมีแต่น้ำปลาแดกก็แซ่บแล้ว บ้า แซ่บสุดยอดตัวนี้ เบิ่งครับเอ่อร้อน นี่ครับหนัง ดึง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 ขึ้นมาเลย อืม เบิ่งผมสิซิมหนัง ก่อนครับ ร้อนเดะนี่ เดี๋ยว โอ้ไหวบ่น้อ โอ้คือสิบ่ไหวครับ <laughs> หยิบจิ้มจากตอน โอเคครับสุกแล้วล่ะ แซ่บแล้ว กินเลยครับทีนี้ แกงผักขี้เหล็กใส่หนังก็สิมีประมาณนี้แหละครับ ของผม อาจสิบ่ได้เห็นตอนกินนะครับ เฮ็ด เฮ็ดให้เบิ่งนี่ล่ะ เดี๋ยวมีโอกาสสิกินให้เบิ่งอยู่พวกอาหารกับข้าวหยังนี่ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณครับที่ติดตามรับชมกัน เฮ็ดแกงขี้เหล็กง่ายๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ